เรื่องเล่าตำนานหลอน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตอนที่สองของซีรีส์ตำนานแห่งแผ่นดิน วันนี้ผมนายตีจะพาทุกท่านไปพบกับวีรบุรุษผู้หนึ่ง ชายที่เปลี่ยนแปลงแผ่นดินสุโขทัยให้กลายเป็นอาณาจักรธรรม ผู้ที่ทำให้ชาวไทยมีภาษาเป็นของตัวเอง และเป็นกษัตริย์ ที่ไม่ได้จารึกแค่ชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ แต่จารึกธรรมะลงในหัวใจของผู้คน เขาคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้คนเล่าขานว่าพระองค์คือกษัตริย์ผู้เปี่ยมเมตตาแต่ทรงพลัง พระองค์เดินทัพด้วยใจ และปกครองแผ่นดินด้วยธรรมครับ พ่อขุนรามคำแหง เป็นพระราชโอรสสอง รองของพระยาศรีอินทรทิต พระองค์มีพี่ชายชื่อว่าบานเมือง ซึ่งขึ้นครองราชย์ก่อน แต่ทว่ารามคำแหงไม่เคยห่างไกลจากการศึก ว่ากันว่าในวัยเพียง สิบเก้า ปี พระองค์ได้แสดงความกล้าหาญโดยการขึ้นช้างศึก เข้าสู้กับข้าศึกของขอม และในการศึกครั้งนั้น พระองค์ทรงฆ่าแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามได้ ด้วยฝีมือที่แม่นยำและใจเด็ดเดี่ยว พระบิดาจึงพระราชทานนามใหม่ให้ว่า รามคำแหง ซึ่งแปลว่า รามผู้ทรงคำรามจนข้าศึกสั่นสะเทือน นั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน กษัตริย์นักรบผู้มีจิตวิญญาณของนักปราชญ์ครับ เมื่อพี่ชายคือพระบาลเมืองเสด็จสวรรคต พระองค์รามคำแหงจึงขึ้นครองราชย์ต่อ ในช่วงเวลานั้นสุโขทัยยังไม่ได้เป็นอาณาจักรใหญ่ แต่พระองค์เห็นสิ่งที่ผู้นำคนอื่นไม่เห็น ไม่ใช่กำลังทหาร ไม่ใช่สมบัติเงินทอง แต่คือหัวใจของประชาชน พ่อขุนรามคำแหงเลือกธรรมะเป็นหัวใจของแผ่นดิน พระองค์เดินทางไปทั่ว พูดคุยกับประชาชนด้วยตัวเอง นั่งใต้ต้นไม้ ฟังคนเฒ่าคนแก่บ่นทุกข์ พระองค์เชื่อว่าการปกครองที่ดีคือการฟังคนธรรมดา และแนวคิดนี้กลายเป็นหลักสำคัญของสุโขทัยในยุคทองครับ พ่อขุนรามคำแหงทรงสร้างสิ่งหนึ่งที่แม้แต่กษัตริย์ชาติอื่นยังไม่ยกย่อง พระองค์ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยนำอักษรมอญ เขมรมาผสมกันกับอักษรบาลี ทำให้เกิดอักษรไทยจริงๆ เขียนง่าย อ่านง่าย และจดจำได้ อักษรไทยจึงไม่ใช่แค่สื่อสาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของการมีตัวตน และพระองค์ทรงจารึกข้อความอันสำคัญลงบนศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง เพื่อบอกแก่ลูกหลานในอนาคตว่า เมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ใครใคร่ค้าขา ใครใคร่ขายขาย ศิลาจารึกนั้นยังตั้งอยู่จนถึงทุกวันนี้ เงียบแต่ทรงพลัง หลายคนเคยไปไหว้ไปถ่ายรูป แต่บางคนก็เล่าว่า ถ้าไปยืนคนเดียวตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆ เหมือนมีคนกำลังอ่านอยู่ข้างหูครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้สุโขทัยต่างจากกับอาณาจักรอื่นในยุคนั้น คือแนวคิดที่ว่า พ่อปกครองลูก พ่อขุนรามคำแหงไม่ตั้งตนเป็นเจ้าเหนือหัวที่เคร่งกฎหมาย แต่ใช้เมตตา ความใกล้ชิด ความจริงใจ ไม่มีศาล ไม่มีนักโทษมากมาย แต่บ้านเมืองสงบ เพราะประชาชนรัก ผู้ปกครอง เมืองต่างๆก็ปกครองกันเองตามวิถีของแต่ละท้องถิ่น มีการแลกเปลี่ยนสินค้า มีการจัดงานวัด งานบุญตลอดปี ในยุคนั้น แม้ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีรถยนต์ แต่ผู้คนกลับรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขครับ พระองค์ส่งคณะทูตไปยังราชสำนักหยวนแห่งจีน และมีการค้าขายแลกเปลี่ยนของล้ำค่า ทั้งเครื่องถ้วย ผ้าไหม สมุนไพร รวมถึงของท้องถิ่นอย่าง มีดพระเหล็กน้ำพีจากอุตรดิตถ์ พระองค์ไม่ได้ปิดประเทศ แต่เปิดใจเรียนรู้ และเชื่อมต่อธรรมะของไทยกับศาสนาการปกครองของชาวโลก สุโขทัยจึงกลายเป็นแผ่นดินแห่งเสรีภาพและศิลปะ เต็มไปด้วยพระพุทธรูปแบบปางลีลา ภาพวาด สี และบทสวดที่งดงามครับ ว่ากันว่าในยามค่ำคืน พระองค์จะเสด็จออกมานั่งสมาธิใต้ต้นโพธิ์ที่หน้าวัดมหาธาตุเพื่อฟังเสียงแผ่นดิน มีบันทึกเล่าว่า พระองค์เคยตรัสรู้ว่า เสียงทุกข์ของราษฎรดังกว่าลมที่พัดใบไม้ พระองค์ไม่มีวังหรูหรา แต่มีธรรมะเป็นกำแพง และความเข้าใจมนุษย์เป็นอาวุธ พระชายาของพระองค์คือเจ้าหญิงแห่งเมืองสวรรคโลก ทั้งสองมีพระโอรสหนึ่งพระองค์ ชื่อว่า พระยาเลอไทย ซึ่งภายหลังได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เช่นกันครับ มีตำนานหนึ่งเล่าว่า ช่วงปลายพระชนม์ พระองค์ขึ้นเขาหลวงในอำเภอสิริมาน และหายตัวไป ไม่มีใครพบพระศพ บางก็ว่า บางก็ว่าพระองค์เข้านานแล้วหายไป บางคนเชื่อว่าพระองค์ไม่ได้ตาย แต่กลับไปเป็นเทวดาผู้รักษาแผ่นดิน จนถึงวันนี้ยังมีผู้คนไปสักการะที่เขาหลวง จุดที่เชื่อว่าเป็นสถานที่หายตัวของพ่อขุนรามคำแหง และทุกปีตอนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก จะมีแสงสว่างสีทองอ่อนๆ ลอยวนอยู่เหนือยอดเขา ว่ากันว่านั่นคือพระองค์ ที่ยังเฝ้ามองแผ่นดินของพระองค์อยู่ครับ และนี่คือเรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์ผู้เปลี่ยนความเป็นไทยจากแค่เผ่าพันธุ์ให้กลายเป็นอารยธรรม พระองค์จารึกตัวอักษร จารึกเมือง และจารึกธรรมะ ลงในหัวใจของแผ่นดิน ตอนหน้าในซีรีส์ตำนานแห่งแผ่นดิน เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอีกพระองค์ พระมหาราชาลิไทย ผู้สานต่อธรรมะด้วยใจที่สงบ แต่น่าเกรงขาม อย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่าตำนานหลอนเพื่อไม่พลาดทุกเสียงกระซิบจากอดีตที่ยังคงสะท้อนในวันนี้ สำหรับวันนี้ผมนายตี้ สวัสดีครับ